สิ้นราชาเสือดำ แชดวิก บอสแมน นักแสดงแบล็กแพนเทอร์ เสียชีวิตด้วยมะเร็งในวัย 43 ปี หลังต่อสู้กับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่า 4 ปี แชดวิก แอรอน บอสแมน เกิดเมื่อ 29 พฤศจิกายน ค.ศ. 1976 โด่งดังในบทบาทราชาฮีโร่ผิวสี แบล็กแพนเทอร์ กษัตริย์แห่งนครวากันดา ภาพยนตร์ชื่อดังของค่ายมาเวลสตูดิโอ โดยก่อนหน้านี้แชดวิกมีร่างกายที่ซูบผอมมากๆ ทำให้แฟนๆ เป็นกังวลและตีความว่าเขาอาจจะกำลังลดน้ำหนักเพื่อรับบทในหนังเรื่องใหม่ แต่สุดท้ายแล้วความจริงก็เปิดเผยว่าเขาเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ระยะที่ 4 ทำให้เขาเสียชีวิตในวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาในวัย 43 ปี หลับให้สบายนะแชดวิก ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ